อีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ช่วงของเทศกาลคริสต์มาสกันแล้วนะคะ คราวก่อนที่เราอวยพรวันปีใหม่ มิลลี่บอกว่ามิลลี่ชอบ chocolate calendar หรือว่าปฏิทินช็อกโกแลตมาก แม่หม่อมเองเนี่ยก็เพิ่งมารู้จักตอนที่อยู่อังกฤษนี่แหละค่ะ chocolate calendar เนี่ย
ไหนมิลลี่ลองโชว์ chocolate calendar ของมิลลี่สิคะ
Whoop.
โชว์ให้เพื่อนๆดูหันมาด้านหน้านี้ อันนี้เปิดมาหลายอันแล้วนะคะ อันนี้คือ chocolate calendar
Eighteen, eighteen, nineteen,
eighteen สิบอะไรคะ
สิบเอ็ด
สิบแปด
สิบเอ็ด
สิบแปดสิบเก้า
สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเก้า
อันไหนแกะออกมาสิคะ
I can't do it.
มิลลี่ทำไมคะ
ไม่ได้มา
มิลลี่ทำไม่ได้
ไม่ได้ทำไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นต้องบอกให้แม่ทำไมไหมคะ แม่คะ
แม่คะช่วยหน่อยค่ะ Star.
Star ภาษาไทยว่าอะไรคะ ภาษาไทยว่าอะไรคะ star
ดาว
ดาว
เป็นปฏิทินให้เด็กๆเปิดในต้นเดือนธันวาคม เริ่มตั้งแต่หนึ่งธันวาคมนะคะ เขาดาวจนถึงวันคริสต์มาสอีฟ คิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กๆเนี่ยยังไม่รู้จักวันเวลาว่ามันคืออะไร หรืออีกกี่วันจะถึงวันคริสต์มาส เพราะว่ามิลลี่ถามทุกวันเลยนะคะว่าเมื่อไหร่จะถึงวันคริสต์มาสสักที ก็ได้คริสต์มาส chocolate calendar นี่แหละค่ะที่ช่วยในการเขาดาว
ลองดูซิว่าอีกกี่วันถึงจะเป็นวันคริสต์มาส
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อีกสิบอันเหรอคะที่ยังไม่ได้เปิด
Yeah.
ชัวร์หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
สิ่งที่นิยมมากๆสำหรับประเพณีคริสต์มาสที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็คือ Christmas Chocolate Calendar เนี่ยแหละซึ่งเด็กๆเนี่ยก็จะตื่นเต้นในการเปิดช็อกโกแลตในแต่ละวัน เพราะว่าในแต่ละวันช็อกโกแลตก็จะมีรูปร่างแตกต่างกันไป หรือบางทีรสชาติก็อาจจะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ แล้วก็รูปร่างเนี่ยแตกต่างกันเป็นยังไงบางทีเนี่ยก็จะเป็นซานต้าเรนเดียร์ของขวัญแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเลยในคอนเซปต์ของเทศกาลแห่งความสุขอย่างคริสต์มาส ซึ่งรูปแบบของช็อกโกแลตเนี่ยก็จะแตกต่างกันถูกแพงแล้วแต่งบประมาณที่คุณแม่ทั้งหลายจะเลือกซื้อกันให้กับลูกๆได้เลย นอกจากช็อกโกแลตแล้วเนี่ยก็ยังมีการประยุกต์ใช้ชีส เลโก้ หรือว่าเครื่องสำอางเยอะแยะเต็มไปหมดหลากหลาย option นะคะ เรียกได้ว่าเขาดาวเข้าสู่คริสต์มาสลุ้นสนุกสนุกได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่กันเลยทีเดียวละค่ะ วันนี้ก็มาเมาในเรื่องของ chocolate calendar สั้นๆกันแล้วกันค่ะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้จักเนาะ คุณติดตามรับชม Mommy and Milly นะคะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลคริสต์มาสกันแล้ว อุ้ยตื่นเต้นมากๆเลย แต่ว่าปีนี้เนี่ยคงจะเป็นคริสต์มาสที่แปลกกว่าทุกปีเนาะ เพราะว่าติดตรงโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ ก็อาจจะไม่ได้เจอสมาชิกครอบครัวกันพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างเต็มที่นะคะ แต่ก็ยังได้เจอกันหน่อยก็ยังดีเนาะ ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาลเฉลิมฉลองวันหยุดคริสต์มาสแล้วก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ We wish you a Merry Christmas and Happy New Year นะคะ